ตันตัน
ทุกคนคงแปลกใจกับไอติมรสงูเขียวรสเขาใหญ่รสนกเขารสหมาในรสนกกกรสชะนีรสตะกองเล็กเพียบเลยครับ
เฮ้ยวัตถุดิบโคตรดีอ่ะ
ไม่ใช่แค่สวยอะแต่ว่ารู้สึกว่ามันอร่อยด้วยอะ
เออไม่เคยกินไอติมรสชาติขนาดนี้เลยเข้มมากสุดยอด
เป็นไอศครีมแท่งที่มีเสน่ห์มากๆครับน้อยมากเลยครับที่การมาเที่ยวเขาใหญ่และจะให้ความรู้สึกแบบนี้นะครับร้านโดยส่วนใหญ่ที่เขาใหญ่เนี่ยมักจะให้ความอารมณ์ความรู้สึกที่ออกไปทางโทนไปเที่ยวต่างประเทศอะไรแบบนี้นะแต่ร้านเนี้ยครับทำให้ผมรู้สึกว่าที่นี่แหละครับเขาใหญ่และผมก็เลยอยากแนะนำทุกคนว่าต้องมาที่นี่ให้ได้ครับ
ก็ร้านเนี่ยเราแชร์ความฝันของกันและกันครับ ผมเป็นช่างภาพสัตว์ป่า แนนเป็นไอศครีม maker คนทำไอติม
เขาดึงเอาความเป็นตัวเองความเป็นเขาใหญ่ออกมารวมกันและกลายเป็นร้านไอศครีมนี้
เป็นคนที่นี่เลยครับ เราเกิดและโตที่นี่
เขาใหญ่มันต้องแบบนี้สิครับมันถึงจะเรียกว่ามาเที่ยวเขาใหญ่
เพราะนั้นก็คือเป็น passion ที่เราแบบ ถนัดมากๆ แล้วก็เอามาแบบรวมกัน ก็เลยกลายเป็นไอติมที่ออกแบบมาจากสีสันของธรรมชาติและสัตว์ป่าเขาใหญ่ ร้านเราชื่อว่าไทรสุกครับ
มาถึงแล้วครับร้านไทรสุกครับร้านไอติมชื่อดังของเขาใหญ่ครับ ร้านนี้นี่มีไอติมแปลกๆเยอะมากเลยนะฮะมีเสื้อแบบลายนกเงือกกางเกงนกเงือกขายด้วยนะ ดูดิฮะ หน้าตาสวยงามมากดูของจริงเลยดีกว่านี่นี่นี่ของจริง ว้าว รถกิ้งก่า
ไอ้เจ้ามาที รถงูเขียว
ฮะมีรถงูเขียวด้วยนะ
แถวคือมา
รถงูเขียวเฮ้ยนกงูนกเขาใหญ่
มาจากเขาอ่อน
เขาติดบอร์ดให้ดูกันใหญ่ๆเลยครับว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างสำหรับไอติมแต่ละแท่งนะครับ
อันนี้ก็บรรยากาศในร้านครับดูเก้าอี้ที่เขาใช้นะครับจะเป็นโต๊ะไม้เข้ากับ nature มากๆเข้ากับธรรมชาติและบรรยากาศร้านแล้วก็ตกแต่งด้วยต้นไม้ ก็เป็นนักถ่ายภาพสัตว์หรือเปล่านะ มีพวกภาพสัตว์ภาพอะไรเงี้ยประดับด้วยพวกแบบ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ไทรสุกนะครับผมชื่อเต้ยนะครับเป็นเจ้าของร้านจริงเจ้าของร้านอีกคนหนึ่งชื่อแนนเป็นแฟนผมเอง ก็ร้านเนี่ยเราแชร์ความฝันของกันและกันครับผมเป็นช่างภาพสัตว์ป่าแนนเป็นไอศครีม maker คนทำไอติมเราก็เลยเอ๊ะจะทำอะไรที่เราเรื่องธรรมชาติดีเลยนะครับเราก็เลยอ่ะแชร์ความฝันคนละครึ่งก็เลยกลายเป็นไอติมที่ออกแบบมาจากสีสันของธรรมชาติและสัตว์ป่าเขาใหญ่ แต่นั้นแห้งครับมันก็เลยมีสไตล์มาว่า สีตัวนี้ เอามาออกแบบยกตัวอย่างเช่นครับถ้าเราต้องออกแบบไอติมรสนกเงือก นกเงือกเอ่อยกตัวอย่างนกกกครับเป็นขนาดใหญ่สุดของประเทศไทยเนาะสีของเขาคือเหลืองอมส้มสีขาวแล้วก็สีดำเราจะใช้วัตถุดิบอะไรครับสีเหลืองอมส้ม เสาวรส
ฟักทองมะม่วง
ฟักทองมะม่วงอ่าเพราะเราจะไม่ใส่สาร สีปรุงแต่งหรือว่าสารอะไรเลยเพราะฉะนั้นเราเลือกเลือกสีที่เป็นสีธรรมชาติจริงเพราะฉะนั้นตัวสีแดงแดงขาวไอ้ตัวเหลืองขาวอะครับ เหลืองขาวดำสีเหลืองเราใช้มะม่วงเสาวรสส้มรวมกัน สีขาวเป็นครีมชีสสีดำเป็นโอริโอครับ มันก็จะเป็นครีมชีส ใช่ครับ คือคอนเซ็ปต์ของแต่ละแท่งมันมาเริ่มต้นมาจากสิ่งนี้ แล้วเราก็เอามาแบบตั้งชื่อสัตว์ป่า โดยให้คนได้รู้จัก แล้วก็จะมีโซนหนึ่งที่เป็นโซนเอ่อแกลเลอรี่ที่เป็นภาพถ่ายสัตว์ป่าของผมเอง
แกลเลอรี่
กลายมาเป็นร้านไอติม popsicle ครับก็เป็นไอติมแท่งนี่แหละ ร้านเราชื่อว่าไทรสุกครับ ลูกไทรรู้จักลูกไทรใช่ไหมครับ ลูกไทรเวลามันสุกอะครับ มันเป็นเหมือนศูนย์กลางของธรรมชาติ สัตว์ป่าน้อยใหญ่จะมารวมกันที่ต้นไทรเมื่อกี้มันมันเป็นเหมือนแหล่งอาหารที่แบบฟรีอะครับ แล้วก็เลยแบบเฮ้ยมันเป็นศูนย์กลางธรรมชาติ เราก็เลย ตั้งชื่อร้านว่าไทรสุกแล้วก็แปรรูปของท้องถิ่นให้ได้มากที่สุด มาเป็นไอติมแล้วก็ให้คนมารวมตัวกันเหมือนสัตว์ป่ามารวมตัวกันที่ต้นไทร อ่า เราเลยตั้งชื่อร้านว่าไทรสุกครับ ร้านเราเพิ่งเปิดได้หนึ่งปีครับ พยายามให้ในไอติมแต่ละแท่งอ่ะมีของท้องถิ่นอย่างน้อยหนึ่งอย่าง ตอนนี้เรามีประมาณสักเจ็ดแปดรสแล้วครับที่หาโอกาสใช้ของท้องถิ่นแทรกเข้าไป จะมีของทานเล่นอีกอันหนึงที่เป็นเมนูของท้องถิ่นเหมือนกันคือ มันหวานเขาใหญ่กับข้าวโพดหวานปากช่อง มันหวานปลูกที่นี่ สีจะส้มกว่าที่อื่นในประเทศเดินโดยแร่ธาตุในดิน แล้วก็รสชาติความกลมกล่อมอะไรครับ แล้วก็เราจะไป top ด้วยวัตถุดิบในท้องถิ่นคือของจากฟาร์มเพื่อนๆเราทั้งหมดอะครับ มาใส่เป็นท็อปปิ้งในคำเดียว แล้วก็จะมีข้าวโพดหวานปากช่องแน่นอนปากช่องคือที่เรื่องข้าวโพดหวาน เราก็เลยเอามาทำเอ่อเป็น corn rib อบซอสบาร์บีคิวอบบาร์บีคิวแล้วก็จะมีเมนูน้ำที่เป็นแบบเมนูสกัดเย็นก่อนแล้วค่อยมาขึ้น Slurpee ซึ่งความยุ่งยากคือปกติคนจะเห็นแบบเราจะปรุงแบบน้ำตาลปรุงอะไรเข้าไปแบบใส่น้ำเชื่อมอะไรนะนี่เราเอาผลไม้ไปสกัดเย็นเลยครับ แล้วค่อยเอามาขึ้นเป็น base Slurpee อีกทีหนึ่งมีโซน outdoor อันหนึ่งคือเป็นฐานการเรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์ป่าเขาใหญ่ก็คือเป็น ให้พื้นฐานที่ถูกต้องเกี่ยวกับการดูสัตว์ป่าครับเพราะว่าผมเป็นคนเป็นช่างภาพสัตว์ป่าเนาะเราก็อยากให้คนมาดูสัตว์ป่ามากยิ่งขึ้น เราก็เลยเอ๊ะจะทำยังไงนะให้คนที่มาแบบได้ ได้รู้จักเขาใหญ่ในแบบที่เขาใหญ่เป็น แล้วก็กิจกรรมการดูสัตว์ป่าครับที่บ้านผมเป็นบริษัททัวร์เนาะ ดูสัตว์ป่ามีต่างชาติเดินทางมาจากรอบโลกเพื่อมาดูสัตว์ป่าที่เขาใหญ่เราทำไมคนไทยถึงไม่ค่อยรู้จักกิจกรรมนี้เลย อ่า เราก็เลยมาดูว่าอ๋อจริงๆแล้วพื้นฐานนะคนไทยอ่ะไม่ค่อยรู้จัก เราก็เลยทำสิ่งเนี้ยเหมือนเป็นกขอคองอสำหรับการดูสัตว์ป่าครับว่าเฮ้ยตัวนี้จำแนกชนิดยังไง ตัวนี้เป็นยังไงยังไง พอเล่นเกมจบครับอย่างน้อยเรามีชุดความรู้พื้นฐานที่ถูกต้อง เอาไปใช้งานอุทยาน ได้ครับทำให้การท่องเที่ยวบนอุทยานการดูสัตว์ป่าเนี่ยสนุกมากยิ่งขึ้นเนาะเวลาเรามีชุดความรู้บางอย่างไปอะเปลี่ยนไปแล้วไปเที่ยวอะมันมันขึ้นนะ อันนี้เป็นนกเงือกสีน้ำตาลคอขาวครับ
อ่า
อ่า คือตัวเขาเป็นสีน้ำตาลแล้วคอสีขาวปัก
ไอไอตัวนี้ไม่เกี่ยวใช่ไหมไอตัวนี้เยอะหน่อยเออ
ครับอันนี้จะเป็นกะทิฝอยทองแล้วก็ข้างล่างเป็นเฟอเรโรครับแล้วเรามีมันเออเผือกอยู่ด้านในด้วยเป็นชิ้นๆครับ แล้วก็กะทินี่เราใช้หัวกะทิคั้นแห้ง เคยได้ยินคั้นแห้งไหมครับ
แค่คือไม่ใส่น้
ไม่ใส่น้ำแต่น้ำมันหน่อยเดียวมากเพื่อให้แบบในหนูชิ้นเดียวครับ
น้ำมันอย่าง
แล้วก็คั้นออกมาแบบได้ได้แต่หัวคือความนัวความอะไรครับ มันจะเรากะทิก็จะเป็นช็อกโกแลตครับ แล้วก็มีเส้นคูนาฟ่าที่มันแบบ เส้นช็อกโกแลตดูไบอะครับอ่าเส้นคูนาฟ่ากล้วยนะครับ แล้วก็เราเป็นโกโก้ของท้องถิ่นของโคราชใส่เข้าไปด้วย
อืมตัวอะไรวะเนี่ยช้าง
จะมีแอมเฮียอะไรเงี้ยครับ
เขียว
เอ่องูเขียวไผ่หางเขียวอะไรเงี้ยครับคือเป็นสัตว์ของเขาใหญ่ทั้งหมดเลยที่เจอได้ที่เขาใหญ่
เออเขียว อ่าแล้วงูเขียววัตถุดิบอะไรบ้าง
เอ่อวัตถุดิบเป็นตัวชาเขียวครับ ชาเขียวแล้วก็ตัวข้างล่างเป็นพายมะพร้าวเป็นเจลมะพร้าว
อะไรขายดีครับตอนนี้
เอ่อตอนรถเขาใหญ่ครับ
รถเขาใหญ่
รถเขาใหญ่ก็เป็นแบบเอ่อชาเขียวเหมือนกันชาเขียวมะพร้าวลูกตาลอ่อน
แต่นกเขาใหญ่มันจะออกสีน้ำตาลเริ่มเขียว
นกเขาเขาใหญ่รถเขาใหญ่
นกเขาใหญ่
นกเขาใหญ่
อ๋อนกเขา
นกเขาไม่นกเขาใช่ไหมนกเขา
อ่านกเขานกเขา
นกเขาแมวอ๋อ
อ่าใช่ครับนกนกเขาใหญ่
เขา นวนกเขาใหญ่
อ่านกเขาใหญ่พันธุ์เนปาลครับ
นกเขา
แวมไพร์
ก็เวลาลูกค้ามาเราอยากให้เลือกตามวัตถุดิบที่อยากทานครับแค่ดูวัตถุดิบเลยชื่อเป็นเป็นแบบแค่กิมมิคของมันอันดูวัตถุดิบว่าส่วนผสมอะไรอะไรอะไร
แล้วช้างมีไหม
มีครับมี
เป็นอะไรไม่ได้รถช้าง
ช้างเป็น ช้าง ช้างเป็นกะทิเปียกปูนขนมถ้วย
อืม
เป็นขนมไทยเลย
โอ้
ใช่ คือต้องบอกว่าเป็นร้านที่เราแชร์ passion กันผมสามารถเล่าเรื่องสัตว์ป่าได้เป็นวัน <coughs> แนนก็สามารถเล่าเรื่องไอติมได้เป็นวัน เพราะนั้นก็คือเป็น passion ที่เราแบบ ถนัดมากๆแล้วก็เอามาแบบรวมกันรสมากรสเหรอครับ คุยสูตรกันตอนเช้าเย็น final พรุ่งนี้พร้อมขาย
เลยนะทีมอาจจะได้ถ่าย
ปกติเป็นคนเขาใหญ่เลยนะครับ
ครับ
เป็นคนที่
เป็นคนที่นี่เลยครับเราเกิดและโตที่นี่ ใช่ครับเราเลยทำเรื่องที่แบบเราถนัดที่สุด
ราคาไอติมแท่งนึงนะครับอยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทครับ
ก็เลือกตามวัตถุดิบที่เราชอบลวดลายหรือจะเลือกเลือกตามลวดลายก็ได้
ใช่ มี
ได้แล้วเหรอ
ใช่ค่ะเครื่องดื่มในร้านจะมีอยู่สองอันนะคะเป็น เป็นเครื่องดื่มสกัดเย็นอันที่เราสั่งก็คือเป็น เอ่อ Slurpee บีทรูทแล้วก็แอปเปิลเขียวสกัดเย็นนะคะแล้วก็มี Slurpee อัลมอนด์วานิลามะพร้าว
พี่
เขาบอกว่าคือสกัดผลไม้อ่ะเป็นน้ำสกัดเย็นอ่ะแล้วก็ เอาไปทำ Slurpee คือเมื่อกี้พี่เขาบอกว่าให้เลือกจากสิ่งที่เราอยากกินไง
อืมแต่ว่า
ก็คือจาก ingredient มันอ่ะแต่ว่าเมื่อกี้
แต่ว่าเลือกจากลายดีไหม
อ่าพี่เลือกพี่เลือกจากลายที่ชอบแต่ส่วนเอนจอยจะเลือกจาก
ว่าอะไรก็
ingredient ที่เอนจอยอยากกิน
อืม
เมื่อกี้เอนจอยจำได้ว่ามีรสหนึ่งที่เป็นอ๋อใช่เนี่ยแหละรสเขาใหญ่
รถเขาใหญ่
รสเขาใหญ่
รถ
มีน้ำมะพร้าวลูกตาล
น้ำมะพร้าวมีลูกตาล
แล้วก็มูสมัทฉะ white choc คือมีส่วนผสมที่เราชอบกิน
โอ
หลายอย่างมากแต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยเอนจอยรู้สึกว่ามันมีหลายอันที่เอนจอยอยากกิน
้ เหนื่อยไหม อันที่เหมาะกับพี่น่าจะเป็น
เฮีย
พี่คารัก
รสความรัก
รถแห่งความรัก
อืม
<laughs> ดูเหมาะไหม ไหนดูซิรสความรักและรสเขาใหญ่โอ้หน้าตาน่ากินมาก
แท่งที่เป็นสอง layer แนะนำกัดสลับบนคำล่างคำจะได้อีกรสชาติหนึ่งนะ
ว้าว อ่าฮะแต่ละแท่งเนี่ยวัตถุดิบไม่ได้มีอย่างเดียวมีหลายอย่างเต็มไปหมดเลย
มีหลายอย่างมากเอนจอย
เราวาดลงพิมพ์ไอติมครับกว่าจะได้แต่ละแท่งนี่คือแบบต้องวาด
อ่าอยากรู้ว่าทำไมรสความรักมันถึงออกมาเป็นแนวนี้
จอยเลือกจาก
ราสเบอร์รี่ก็คือรสเนี่ยทำขึ้นมาเพราะผมมาขอเขาแต่งงาน
อ่
อ่าก็เลยออก
อ๋อ
า
เป็นรสความรักขึ้นมา
อ๋อ
โอ้ คนรู้
เราไปกินตรงไหนดี
ได้เดี๋ยว
อันนี้จะเป็นโซนแบบอ่าที่เขา
ชาติ
เป็นฐานการเรียนรู้เกี่ยวกับ สัตว์ป่า ประหนึ่งว่าถ้าเรามาที่เนี่ยมาจุดฐานเรียนรู้นี้ก่อนเนี่ย แล้วมีความรู้สักนิดหน่อยเป็นพื้นฐานในการเข้าไปเที่ยวป่าเขาใหญ่เนี่ย มันจะ ทำให้การเที่ยวเนี่ย Amazing ขึ้นเยอะมาก
อันนี้เอนจอยยืนยันว่าจริง เพราะว่าทุกครั้งเวลาที่เราไปเที่ยวแล้วเรารู้สึกว่าเอ่อได้คุยกับสมมติถ้าไปดูก้อนหิน ได้คุยกับนักธรณีก็รู้สึกว่ามันสนุก แต่ถ้าเรามาที่เขาใหญ่แล้วได้รู้จักกับคนที่รู้จักสัตว์ มันก็จะยิ่งสนุกอ่ะ
อืม
มันน่ารักมากเลยจะรู้สึกว่า กว่าจะได้กินไอศครีมจะละลายก่อนไหม รูปก็อยากถ่าย กินก็อยากกิน นี
นั่น
่
อยู่คนรอครับเหงื่อแตกแล้ว
ดูคนรอ คนรอก็รอถัดไป รอต่อไป
<laughs>
ส่วนเราก็คือถ่ายรูป ก็มันน่ารักขนาดนี้อ่ะ
ให้ทุกคนดูครับ
ให้ทุกคนดูบ้างอ่ะ
จะให้ดูรสชาติแห่งความรักของผม หน้าตาเป็นแบบ
ตันตา
the best the best ด้านหน้าด้านหลัง
และนี่คือรสรสรสชาติรสเขาใหญ่
เฮ้ยโอ้โห texture ด้านหลังต้องมี ขอกัดก่อนนะครับเอากัดทั้งผักสูตรไป โอ้โหส่วนผสมเขาแน่นปึ๊บไม่เคยกิน
เข้มข้น
รสชาติไอติมรสชาติขนาดนี้เลยเข้มมากสุดยอด
อืม
เออว่า
โอ้ อืม
เข้มข้นมากนมนี่
อืม
ดีมาก
อืมใช่ อืม
อ่ะอากาศข้างบนแล้ว
อืม อืม
เฮ้ยวัตถุดิบโคตรดีอ่ะ
ไม่ใช่แค่สวยอะแต่ว่ารู้สึกว่ามันอร่อยด้วยอะ
เออวัตถุดิบดีมาก อืมไม่เร็วแต่ละคำได้รสชาติไม่เหมือนกันเพราะว่ามันมันจะมีวัตถุดิบที่แบบ
ต่าง
อยู่ตรงจุดนั้นจุดนี้จุดนี้ไม่เหมือนกันเลยอืม
อืม อืมอร่อย
โอ้โหเพราะงั้นแต่ละคำจะแบบพิเศษมากเพราะว่าวัตถุดิบมันจะกระจายไปไม่ไม่ไม่เท่ากันหมดใช่หรอแต่ได้รสชาติแบบ
อร่อย อ๋อ
ดีทุกคำวัตถุดิบดีมากโดยเฉพาะนมนี่คือแบบโอ้โหเข้มข้น
เอนจอยเนี่ยเห็นร้านที่เป็นร้านที่แบบว่าดังๆอ่ะหลายร้านร้านนี้ก็เป็นร้านดังร้านหนึ่งนะที่เอนจอยรู้สึกว่าคนเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็พอเป็นร้านดังเนี่ยเอนจอยก็จะมีความแบบเฮ้ยมันจะอร่อยไหมอ่ะ
อืม อืม
อืมไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นหรือเปล่าแต่ว่าเอนจอยอะเป็นพอแบบเฮ้ยเป็นร้านดังอร่อยป่ะอะไรเงี้ย อืม
นึกว่าเป็นร้านแค่สวย
ใช่คิดว่าแค่ไอศกรีมสวยๆแต่ว่าเอนจอยรู้สึกว่ามันอร่อยด้วย
ๆเออ
เออมันสวยแล้วมันก็อร่อยด้วยรู้สึกว่าเออคุ้มค่าราคาอยู่นะเพราะว่ากับวัตถุดิบที่เขาใช้แล้วของที่ใส่มาก็รู้สึกว่าโอ้ดีชอบ
คุ้มค่ากับราคา เพราะราคาก็ไม่ได้ถูกนะก็แปดสิบนะใช่ไหม
ใช่แต่ว่าพอ
ถึงร้อยกว่าบาทประมาณเนี้ย
ใช่อืมแปดสิบเก้าสิบร้อยอะไรเงี้ยแต่ว่าอยู่ที่วัตถุดิบเขาด้วย
อืม
อืมพอวัตถุดิบมันมาแน่นอ่ะมันก็เลยรู้สึกว่าโอ้มันคุ้มค่าอืม อร่อยอ่ะลูกตาลอร่อยมากเลยอ่ะ ลูกตาลกับน้ำมะพร้าวมันเข้ากันอ่ะ ของพี่ปอก็เข้ากันอ่ะรสความรักอ่ะมันจะแบบนัวๆเข้มข้น
ชาเขียวก็ดีนะ
อืม แล้วก็คุกกี้อ่ะแครกเกอร์เลย ผิวของตาลเนี่ยอร่อย เข้า
และที่นี่นะครับมีฐานกิจกรรมการเรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์ป่าด้วยแนะนำครับ
เขามีทั้งหมดเจ็ดฐานด้วยกัน โอ้ มีค่ากิจกรรมด้วยครับสองร้อยเก้าสิบบาท ใช้เวลาประมาณสักสี่สิบห้านาทีได้ ต่อรอบ อืม อืม